มาครับเพื่อนๆ ต่อกันที่ช็อตที่2ช็อตนี้ลองเปลี่ยนเป็นกบยาง <laughs> สรพิษ สีเขียวแดง นี่ตัวนี้ผมซื้อโมมาทำเองนะครับ แล้วก็ประกอบชุดเบ็ดสั่งมา จาก Lazada มาลองดูกัน ว่าเจ้าเขียวสรพิษจะมีผลงานหรือเปล่า ไปขึ้นไปเลยนี่ น้ำหนักเบานะครับตัวนี้ประมาณ4 กรัม เดี๋ยววันนี้นะถ้ามีกัดนะ คือแบบจะกัดปุ๊บ ไม่มีส่งนะครับวัดเลยครับ ดูเสียงตีน้ำซะก่อน ปั๊บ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 ปิ้ว ปุ๊บ ตัวนี้เป็นกบไม่จมน้ำนะกบลอย ใส่ตะกั่วฟิวไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ ไม้ที่สองผ่านไป เปลี่ยนมาก ปุ๊บ ตีขึ้นฝั่งมันเลย ก็มา ลุยปลาผักบุ้งมา ทุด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 ลุยมา น้ำมาแล้ว แทบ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 มัน อยู่ไหม ไม่อยู่ โอ้โหกัดริมฝั่งมาตัวมันอยู่ไหนวะ อีห่า มันอยู่ตรงนี้ กูจะรู้ไหมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ไอเวทเลย เล่นกัดใกล้ๆใครจะรู้เนี่ย กัดดุด้วยนะกัดดุด้วยนะ ตกใจหมดเลย ตัวเล็กนะปลาเนี่ยปลาตัวไม่ใหญ่ ปุ๊บอย่างน้อยก็กัดไปหนึ่งครั้งละ รู้แล้วว่ากัด เมื่อกี้ยังบอกว่ากัดแล้วจะอะไรไม่ส่ง <laughs> ไม่กัดแล้วก็วัดไม่วัดไม่ยอมวัด ปลาช่อนเล็ก กินสักคำ กี่ตรงเนี้ยเสื้อใกล้ๆเนี่ย กัดตรงเนี้ย ให้มันโดน
โดนสักคำ
เออถ้ามันจะมาหลิมหน่อยนะกะ ใกล้จะถึงฝั่งแล้วมันครบปั๊บถึง มันหลิมหน่อย ตืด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 ศรัทธาศรัทธา ไม่ต้องส่งไม่ต้องส่ง กัดแล้วลดคานวัดได้เลย ใหม่ๆไปทางนี้ ปุ๊บ แดดมาแล้วแดดมาแล้ว กัดย้ายหมาย